สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมเช่นเคยครับเสียงจักรจันทร์อยู่ด้านหลังเนี่ยโอ้โหร้องสนานหวั่นไหวกันเลยทีเดียวนะฮะขออภัยด้วยนะครับก็มาฟังเสียงธรรมชาติกันดีกว่าพร้อมกับเรื่องราวของ MotoGP ที่เราเสร็จสิ้นกันไปในเมื่อคืน race แรกนะครับก็คือ Sprint Race เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างฮะหลายคนบอกว่ามันสนุกเร้าใจกว่าที่คิดไว้เยอะพอสมควรเลยดังนั้นในคืนนี้นะฮะจะต้องได้แก้ตัวแก้มือกันสำหรับใครที่พลาดไปในเมื่อคืนไม่ว่าจะเป็นคนดูอย่างพวกเรานะครับอาจจะมีบางท่านนะครับที่หลงลืมหรือว่าบางท่านติดภารกิจติดงานเนี่ยดูไม่ทันนะ แล้วก็คืนนี้จะเป็น full race ครับไม่ใช่ว่าแข่งขันกันแค่ครึ่งเดียวเหมือนกับเมื่อคืนนี้ sprint นะครับแข่งขันกันแค่12รอบครับถ้าเป็น race จริงก็ 24-25 รอบไปนู่นแหละนะฮะก็2 ทุ่มนะคืนนี้ PPTV HD 36ครับใครมีทีวีก็เปิดหน้าจอได้เลยครับก็ ในส่วนของทางใครที่ดูผ่านช่องทางออนไลน์ก็จะเป็นสโปทีวี2หรือไม่ก็ BT Sport 2นะครับก็เลือกเอาเน็ตใครแรงก็คงจะดูได้ไม่ติดไม่ขัดกันนะฮะทุกคน sprint นั้นมีใครยังไม่ทราบไหมฮะว่ามันคืออะไรนะครับมันก็คือการแข่งขันในรูปแบบใหม่ของปีนี้นะครับสั้นๆก็คือแข่งกันแค่ครึ่งเดียวสมมติว่าสนามนั้นมี25รอบเขาก็จะแข่งขันกันแค่12รอบถ้าเป็น sprint ปีนี้มีการแข่งขันทั้งหมด21รอบมี sprint ทั้งหมดนั่นหมายความว่าไปแข่งที่ไหนก็จะต้องมีการแข่งวันเสาร์ก่อนเสมอครึ่งหนึ่งของระยะทางสนามนั้นๆจำนวนรอบครับจำนวนรอบของสนามนั้นๆนะฮะทุกคนก็ เมื่อคืนนี้ขอแสดงความยินดีกับทั้ง3คนบนโพเดียมนะฮะแล้วก็ผู้ชนะครับแชมป์โลกสมศักดิ์ศรีครับฟานเจโกบันยาย่า แล้วก็ฮอเฮมาตินนะฮะมาคันที่2โพเดียมอันดับที่3ครับมาร์คมาเคสนะครับแล้วก็ อันดับที่4เป็นแจ็คมิลเลอร์นะครับ5กับ6ก็เป็นท็อปกันแล้วก็อาเลสเอสปากาโลนะครับ <coughs> แล้วก็ตามมาด้วยมิเกลริเวร่าในคันที่7ซาโก้คันที่8แล้วก็อเล็กซ์มาเคสคันที่9นี่คือ9คนเท่านั้นนะครับที่ได้คะแนน sprint เขาจะไม่ให้คะแนนเยอะนะเขาจะให้แค่ครึ่งเดียวเหมือนกัน ให้แค่9คน คันแรกเปโก้ก็จะรับไปหน่อๆ12แต้ม คันที่2ถึง9ก็จะเป็น9 8 7 6 5 4 3 2 1นะฮะส่วนคันที่10ไม่มีคะแนนไม่มีแต้มนะครับ เมื่อคืนก็เรียกว่าสู้กันได้อย่างมันเร้าใจนะฮะแต่ทุกคนก็จะได้เห็นนะครับว่า sprint เนี่ยนักแข่งหลายๆคนเป็นห่วงว่ามันอันตรายมันก็อันตรายจริงๆเลยนะครับ เพราะว่ามีนักแข่งถึง2คนที่จะต้องบาดเจ็บแล้วก็พักยาว อย่างโปอิสปากาโลก็ล้มไปตั้งแต่นู่นนะครับก่อนแข่งขันเนี่ยอันนั้นก็เหมือนปอดจะช้ำจะอะไรพอสมควรนะเจอกระแทกเข้าไปใน high side เนี่ยนะฮะก็ยังไม่มีกำหนดแน่ชัดนะครับว่าจะพักยาวเท่าไหร่แต่ยาวแน่ๆครับผมว่า 2-3 สนามนี่ไม่น่าจะไหว ในส่วนของล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับการปะทะกันของกันเองของ Ducati นะฮะอย่างเอเนบราจินี่เจอลูก้ามารินี่กวาดเข้าไปเนี่ย ก็นะครับทำให้กระดูกสะบักขวา มันก็คงจะอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับไอ้ตรงแดงๆนั่นแหละ ก็หักเลยครับก็พักไปวันนี้ไม่ได้ลงและคาดว่านะครับคาดว่าที่สนามที่2ในสัปดาห์ต่อไปที่อาร์เจนตินาเนี่ย ก็จะไม่ได้ลงเช่นกันโอ้โหนะฮะน่าเสียดายนะครับ คือเข้าใจนะฮะว่าการแข่งขันมันก็ มีความเสี่ยงอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้เสมอแต่ มันไปโดนเพราะว่าคนอื่นนี่มันก็ น่าปวดใจแทนนะครับยังไม่ได้แสดงฝีมืออะไรเลยก็จะต้องเจ็บหนักพักยาวกันแล้วนะครับสำหรับโบอิสปาโกโลแล้วก็ล่าสุดเมื่อคืนนะครับนักแข่งหมายเลข23เอเนียบาสเจนินี่ฮะ ก็นะครับอันดับไล่เรียงกันมาเนี่ยเราจะได้เห็นนะฮะว่ารูปแบบของเกมมันออกมามันเร้าใจหลายคน แล้วก็พลาดแล้วพลาดเลยโอกาสที่จะแก้ตัวก็ลำบากดังนั้นคนที่ทำดีมาตั้งแต่การ qualify ออกสตาร์ทดีก็จะมีสิทธิ์ที่จะฉกชิงเอาความได้เปรียบนะฮะถึงไม่ชนะก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นโพเดียมลุ้นอะไรกันอยู่นะฮะแต่คนที่แบบว่าพลาด grid start ก็ไม่ดี การออกตัวออกสตาร์ทก็ไม่ดีหรือจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีการไปเฉี่ยวไปชนกับคนนั้นคนนี้หรือยังไงนะครับในปัญหาในสนามเนี่ยมันก็กลับมาแก้ไขสถานการณ์ได้ลำบากเพราะว่ามันมีแค่12รอบนะครับ รูปแบบเกมเมื่อวานก็เป็นไปตามคาดนะฮะก็คือ Ducati ยังคงเป็นรถที่แรงเหนือชาวบ้านชาวช่องเขา อยู่ชัดเจนในแบบไม่ต้องสืบครับ รู้สึกว่า top speed เนี่ยอัดกันไปในรอบ sprint เนี่ย349 กว่าโดยโยฮันซาโก้ครับแต่ซาโก้เขาก็จบอันดับที่8นะฮะ top speed ก็เป็นการสู้กันของ2ค่ายระหว่าง Ducati กับ Aprilia ฮะ Aprilia จะตาม Ducati อยู่ประมาณ 2-3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ Aprilia ก็คือจบอันดับที่5อันดับที่6ครับ แล้วก็ในส่วนของ fastest lap เซอร์ไพรส์ฮะกลายเป็นของ KTM โดยแจ็คมิลเลอร์ แจ็คนั่นแผลงฤทธิ์มาตั้งแต่รอบ qualify แล้วใช่ไหมครับเมื่อกดเวลาขึ้นมาในหัวแถวได้ นะครับแล้วก็การแข่งขันก็ขึ้นมาในหัวแถวได้อยู่ในช่วงเวลาหนึ่งอยู่โอ้นะฮะทำให้แฟนๆ KTM เนี่ยคึกคักเลยครับปีนี้ครับใน sprint เนี่ยแจ็คเอาจริงครับก็ ทำ fastest lap ได้ด้วย ก็คือ 138.2 หน่อยๆ ก็ fastest lap เนี่ยก็ใกล้เคียงกับควาตาราโร่ครับควาตาราโร่ตามมาคันที่2แต่ควาตาราโร่ไม่มีคะแนนนะเพราะเขาจบอันดับที่10ครับ จบอันดับที่10ก็ไม่ได้แต้มได้0แต้มไปเนาะ ก็ทำให้เห็นนะฮะว่า fastest lap มันก็ อาจจะไม่ได้เป็นตัวชี้วัดนะฮะว่าจะประสบความสำเร็จที่สุดใน sprint ปกติเนี่ยถ้าเราได้เห็นการแข่งขัน race ทั่วๆไปนะฮะถ้าเป็น25รอบเต็มเนี่ยส่วนมากคนจะชนะจะทำเป็น fastest lap ส่วนมากนะครับประมาณ 80% ขึ้นไป แต่นี่ก็คือกลายเป็นแจ็คมิลเลอร์นะฮะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ในส่วนของรูปเกมที่ทุกคนได้เห็นนะครับด้วยความที่มาร์คมาร์เกซก็ออกสตาร์ทด้วยตำแหน่ง pole เนี่ย หรือไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็ตามเนี่ยนะครับก็คือหมายเลข93 คนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างแน่นอนเรื่องของการออกตัวแล้วก็ เรียกว่าขึ้นมาบู๊ได้นะครับกับฮอเฮมาตินนี่ก็ตามมามันก็จะมีผู้นำอยู่3คนนะครับในช่วงแรกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งมาตินไม่ว่าจะเป็นทั้งมาร์คมาร์เกส ไม่ว่าจะเป็นทั้งแจ็คมิลเลอร์ที่เซอร์ไพรส์นะครับฟรานเชโกบัญญาย่าก็เหมือนคุมเชิงอ่ะ คือถ้าเป็นมวยก็เปโก้จะคล้ายๆว่า ไม่ได้ผลีผลามอะไร คือรอที่จะโจมตีในจังหวะที่แบบว่าปิดบัญชีเลยนะครับนั่นก็คือช่วงท้ายๆซึ่งเขาก็ทำได้ โดยไม่ได้ยากเย็นอะไรนะฮะ ดูในเมื่อวานนี้ Ducati นอกจาก รถเนี่ยมันจะแรงเหนือชาวบ้านเขาชัดเจนจริงๆก็คือความนิ่งของเปโก้ครับ คือมาตินเองก็ยังคงขับใน character เดิมนะฮะดุดันมากแต่น่าเสียดายที่ จังหวะในโค้งเนี่ย เปโก้จะคมกว่าชัดเจนฮะแต่มาตินจะมาได้ช่วงทางตรงครับ ทางตรงนี่ รู้สึกว่าบิดมาไม่กลัวเลยฮะแต่พอบิดมาไม่กลัวในทางตรงเนี่ยพอจะเป็นทางตรงสั้นทางตรงยาวก็ตามเนี่ย พอจะเข้าโค้งเนี่ย คนที่ไหลโค้งนี่ smooth กว่ากลายเป็นเปโก้ฮะ สังเกตดูว่าเปโก้เนี่ยแบบว่าจะจ่อติดท้ายตลอดแล้ว มาตินเองก็พลาดด้วยฮะก็คือด้วยการที่เข้าโค้งไม่เนียนเท่าเนี่ยมันก็เลยเปิดโอกาสให้เปโก้ตามมาทั้งที่มีจังหวะฉีกหนีได้หลายครั้งนะครับแต่ก็หนีได้ไม่ห่างไม่ไกลนัก นะครับนั่นก็คือเราได้เห็น Ducati เขาสู้กันเอง มาร์คมาร์เคสนั้นมีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นนะก็คือความเก๋าครับเรื่องรถเนี่ยเป็นรองชัดเจนเลยนะครับโดยเฉพาะในทางตรงโดยเฉพาะในอัตราเร่งในทั้ง3รอบ นะฮะ ผมว่ารถมาร์เคสน่าจะมี จุดที่ดีก็คงจะเป็นในช่วงกลางเท่านั้นแหละ นะครับแต่ช่วงต้นกับช่วงปลายนี่โอ้โหชัดเจนนะโดนฉีก ก็เลยคุมสถานการณ์ได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในโพเดียมนั้นก็เพราะว่าเขาก็เป็นนักฉกฉวยโอกาสที่ดี มันคือจุดแข็งของเขาอย่างหนึ่งเขาก็ยอมรับนะครับว่าในเมื่อ ทุกอย่างมันไม่เป็นใจหมายความว่ารถนะฮะมันก็ต้องอาศัยว่าคนอื่นจะพลาด ให้หรือเปล่า แล้วมันก็ต้องอยู่ในถูกที่ถูกเวลาในจังหวะที่เหมาะสมแล้วโอกาสมาเขาก็ปิดบัญชีไม่ปล่อยให้ได้แก้มือเลยนะฮะ เขาก็เรียกว่าแซงช็อตนั้นแซง2คันรวดนี่โอ้โหนะฮะแซง เป็นการ battle กันระหว่างเด็กถิ่นนะครับโอลิเวล่ากับแจ็คมิลเลอร์เนี่ยสุดท้ายเขาก็แบบว่าฉวยโอกาสแซงปุ๊บ2คันรวดเลยตรงนั้นผมว่าน่าจะแบบว่ามีใครเผลอร้องลั่นบ้านหรือเปล่า <laughs> จังหวะนั้นนะฮะ ก็ถือว่ามาร์คทำจุดแข็งของตัวเองตรงนี้ได้อย่างเยี่ยมยอดนะฮะฉกฉวยโอกาสจากข้อผิดพลาดของคนอื่นไปนะครับ ในส่วนของแจ็คมิลเลอร์ก็ตามที่คาดไว้นะครับเราคุยกันไว้เมื่อวานแล้วใช่ไหมว่าถ้า sprint เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะมาเพราะว่ามันไม่เข้าใครออกใครนะครับยางที่ใช้เนี่ย ซึ่งยางที่ใช้ส่วนมากก็จะมีหลากหลายนะครับรู้สึกว่ามาตินแอบเอา hard ไปลงนะฮะ แต่ hard เองก็เรียกว่าก็ยังคง กินเปโก้ไม่ลงนะครับก็น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันตรงนี้นะฮะ ก็ถ้า10รอบหรือว่า ผ่านไปครึ่งทางอย่างเงี้ยแจ็คเนี่ยยังไหวเนี่ยก็เป็นไปตามที่เราได้เห็นนะครับว่าเขาขึ้นมาแต่ KTM ก็ยังถือว่าตาม Ducati อยู่เยอะนะเพื่อนๆครับรถเนี่ยแรงต่างกันเยอะเลยฮะ คือรถของ KTM กับรถของ Honda ของ Mark ในเมื่อวานเนี่ยมีความใกล้เคียงกันครับ คือแจ็คเนี่ยก็ยอมรับว่าที่พลาดไปเพราะว่ามันเป็นจังหวะเป็นอะไรเฉยๆครับ ไม่ได้ว่าพลาดเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าไม่พลาดให้มาร์คเนี่ยมาร์คก็คงจะขึ้นยากเหมือนกัน ดังนั้นมันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งพลาดใช่ไหมครับมันถึงจะนำมาซึ่งการเสียอันดับไง ก็อย่าง รถของ Ducati เนี่ยปล่อยเขานะครับปล่อยเขาไปเลย ไม่ว่าจะเป็นทีมหลักทีมรองเนี่ยแต่ถ้าเป็น KTM กับ Honda เนี่ย ผมว่า KTM ก็อาจจะแอบเหนืออยู่นิดนึงอยู่ฮะแอบเหนือกว่าหน่อยนึงอยู่เหนือกว่าทำไมถึงอยู่หลังม้าก็เพราะว่าพลาดไง ฮะพลาดตรงนั้นม้าก็จะเก๋าเกมแล้วก็ โอกาสมันมาแล้วก็ทำได้เป๊ะ Aprilia เป็นไงฮะ Aprilia กับทาง KTM เนี่ยกับทาง Honda เนี่ย ผมว่า Aprilia ก็แรงอยู่นะครับแต่ในรอบต้นเนี่ย คิดว่าอาจจะยังไม่จัดจ้านเท่าไหร่นะครับในรอบต้นนะฮะก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะฉกชิงความได้เปรียบแต่ถ้าเป็นในการวิ่งยาวๆซึ่งคืนนี้ผมคิดว่าก็น่าจะพอมีลุ้นอยู่นะ โอลิเวล่าเด็กถิ่นก็น่าเสียดายนะครับที่พลาดไง ตามจริงโอลิเวล่าเนี่ยโพเดียมอันดับ3อยู่ในมือนะครับแต่ในช่วงสุดท้ายไปบาน พอบานออกก็เรียบร้อยนะครับเสียไป 3-4 อันดับโอ้โห แฟนๆก็คงจะหงอยคงจะเศร้านะครับในจังหวะนั้นนะครับก็ถือว่าโดนแซงไปอย่างง่ายๆเพราะว่าเจ้าตัวบานออกไปเยอะก็ดีนะฮะที่ไม่พลาดล้มไป Ducati ที่ ผลงานอาจจะเรียกว่าก็ไล่แซงกันขึ้นมาเอาคะแนนก็อย่างอเล็กมาเกสใช่ไหมฮะปกติเนี่ยจะลุ้นคะแนนยากสำหรับมาเกสตอนที่ยังอยู่ใน Honda แต่พออยู่ในเกรซินี่ได้ใช้เครื่องยนต์ GP22 เนี่ยก็เก็บคะแนนสุดท้ายได้นะครับมาไล่แซงควาตาโรได้นะครับในรอบสุดท้าย ก็ซิลไปนะฮะ มาที่ควาตาโรมาที่ Yamaha เนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้น ตามจริงแล้วเวลาของแฟบก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับความเร็วเนี่ยใช้ได้นะฮะในเมื่อคืนนี้เนี่ย เพียงแต่ว่าไปแปะกันกับจอห์นเมียฮะ ไปแปะกันในช่วงแรกๆเลย พอไปแปะกันช่วงนั้นแฟบนั้นก็ร่วงไปอันดับสุดท้ายฮะ คือในช่วงจังหวะนั้นมันจะมีคนที่ออกจากการแข่งขันอยู่แล้วเนี่ย3 คน2 คนก่อนนั้น2 คนเลยฮะก็คือ ไปกวาดกันเอง ลูก้ามารินี่นะฮะไปกวาดเอาบาสเตียนินี่เนี่ยจนว่ากระดูกสะบักเนี่ยหักไปเลยเนี่ย ไปกวาดกันล้มก็ออกไป2แล้วจอห์นเมียก็มาแปะกับทางแฟบ สุดท้ายจอห์นเมียก็ไม่จบการแข่งขันไปแฟบก็อยู่ในอันดับสุดท้ายในอันดับที่ 19 ก่อนที่จะไล่แซงขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 9 ได้นะครับในรอบที่ 11 เนี่ย สุดท้ายก็ เจออเล็กมาเกสแซงนะครับในรอบสุดท้ายรอบที่ 12 เลยไม่มีแต้ม แต่เราได้เห็นนะฮะว่า เวลาของแฟบ ในส่วนของ Fastest Lap ก็ตามแจ็คอยู่นิดเดียวเองนะครับตามอยู่เสี้ยววินาทีจริงๆเนี่ย แต่นั่นแหละฮะก็คืออัตราการแซงของ Yamaha ก็ถือว่าแซงได้เยอะอยู่ ผมเชื่อว่าแฟนๆก็คงน่าเสียดายใช่ไหมถ้าเกิดว่ายังอยู่ในเกมการแข่งขันเนี่ยอย่างน้อยๆน่าจะพอมีแต้มหรือว่าอย่าง top 5 top 6นี่ก็คงพอจะได้ลุ้นอยู่ ก็ถึงได้บอกไงครับว่า sprint เนี่ยมันพลาดแล้วพลาดเลยฮะ ไม่ว่าคุณจะพลาดเองหรือว่าคนอื่นทำให้พลาดหรือว่าจะมาจากอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งถูกแซงถูกอะไรขึ้นไปเองเนี่ยโอกาสที่จะแก้มือนี่ มันยากฮะเพราะมันสั้น ดังนั้นก็ยอมรับชะตากรรมไปนะครับสำหรับแฟนๆ Yamaha ที่เรียกว่าไม่มีแต้มไปนะครับจบอันดับที่ 10 ไปนะครับโดนแซงรอบสุดท้ายกันไปเนี่ยนะฮะ แล้วก็นักแข่งที่ผลงานอาจจะไม่ได้ดิบดีที่ผ่านมาปีที่แล้วอย่างหมายเลข25 ราอูล เฟอร์นันเดส พอได้รถแรงก็จบอันดับที่ 11 ครับ ได้ Aprilia ในรถที่ อาจจะดูดีเข้ามือกว่า KTM นะครับ แต่แบรดบินเดอร์ก็ไม่ได้ดีงามอะไรนะฮะ กลายเป็นแจ็คมิลเลอร์ต่างหากที่เซอร์ไพรส์นะครับ ก็ถือว่ารอดูนะครับแต่โดยตรงนี้ก็คือมันชัดเจนนะฮะว่ารถ KTM เองก็ เรียกว่าในรอบต้นเนี่ยก็อาจจะ ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ แจ็คก็บิดมาแต่แจ็คเนี่ยก็ทำ138หลายรอบเหมือนกันนะ แต่พอมาเจอจังหวะความเร็วไหลปลายนี่มันโอ้โห Ducati มันน่ากลัวฮะ <laughs> Ducati นี่แบบว่าทางตรงมาเห็นนะครับ จุดเปลี่ยนจริงๆในที่นี่นะครับ โดยรวมเนี่ยมันเป็นยังไงบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะพี่ปุ้ยทำไม Yamaha เนี่ย top speed มันตามสูบวีตาม Ducati เนี่ยประมาณ 7-8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยอะ ไหนบอกว่าดีขึ้นแล้วไง top speed ไหนบอกว่าที่เซปังเนี่ยตามหลังประมาณ2กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอง ทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเซปังมันเป็นสนามที่เข้าทางกับ character ของเครื่องยนต์สูบเรียงครับ เพราะว่ามันมีโค้งต่อเนื่องมันมีโค้งความเร็วสูง มันมีโค้งแม้จะมีบางมันจะมีบางจุดที่เป็นความเร็วต่ำก็มีแต่ความเร็วสูงก็เยอะ แล้วก็มันไม่ค่อยจะดันเนินอะไรนะฮะไม่ได้เบรกหนักอะไรมากมาย ดังนั้นก็คือถ้าโค้งมาแล้วไม่ต้องเบรกเยอะรอบมันก็ไม่ตกเยอะก็คือไหลไปยาวๆเนี่ย อันนี้ก็คือมันก็จะทำได้ใกล้เคียง Ducati ฮะ แม้ว่าทางตรงจะยาวก็จริงเนี่ย แต่ในที่ปอติเมาเมื่อวานนี้เนี่ย ก็มันจะเป็น จุดที่จะต้องเบรกหนัก อย่างโค้งแรกอย่างนี้ใช่ไหมฮะมาเนี่ย จุดที่จะต้องดันเนินนั่นคำว่าดันเนินนั่นหมายความว่าคุณจะต้องใช้อัตราเร่งในช่วงรอบต้นรอบกลางนะเยอะ พอดันเนินเสร็จปุ๊บบางทีนะครับเข้าโค้งมาออกโค้งปุ๊บดันเนินเลย บางทีขึ้นเนินมาปุ๊บต้องแตะเบรกเข้าโค้ง character แบบนี้ไม่เข้าทาง Yamaha แง่ๆละฮะ ถ้า Yamaha ก็ต้องเป็นตรงกันข้ามเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ในเซปังอะ แต่นี่ไม่ใช่ฮะแล้วทีนี้รถ Ducati ก็จะเป็นรถที่มีพละกำลังสูงอยู่แล้วใช่ป่ะฮะ แล้วก็การเบรกการอะไรก็ดีกว่าเนี่ยมันก็เลยชัดเจนนะครับว่าต่อให้เบรกไม่ดีเนี่ย แต่ก็ได้อัตราเร่งที่มันดีเอาง่ายๆนะครับอย่างผมเปรียบเทียบนะครับว่าอย่างเปโก้กับมาตินอย่างเงี้ย ก็คือเปโก้จะเบรกได้ดีกว่ามาตินเยอะมากอะฮะชัดเจนเลย ก็คือใช้สไตล์การไหลเข้าไป ไม่ต้อง จะบอกว่าเปโก้เบรกไม่หนักก็ไม่ใช่นะฮะคือเบรกหนักอยู่แต่ด้วยความที่ว่าเบรกเนียนกว่า มันก็เลยมองดูมันเนียนตากว่ามาติน ไม่ใช่ว่ามาตินไปได้เร็วเขาอะไร ไปได้เร็วในโค้งคือมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะ คือเปโก้เขาจะมีสไตล์การขับที่แม่นยำในการแตะเบรกมากแต่มาตินจะขาดขาดเกินเกินเยอะกว่าเมื่อเอาสองคนนี้มาเทียบใส่กันนะมันเลยเป็นเหตุผลที่มาตินหนีไม่ออก ทั้งที่มีโอกาสจะไล่หนีนะครับแต่ก็ ด้วยต่อแต่ทำไมถึงไม่เสียเปรียบทำไมถึงไม่อะไรเลยทำไมถึงอยู่ในโพเดียมได้ก็เพราะว่ารถแข่งมันก็เป็นใจ คือผมอาจจะบอกว่ามาตินอาจจะเบรกไม่สู้เปโก้เนี่ยหรืออาจจะเบรกมีการแกว่งเนี่ยแต่มันก็มาชดเชยกับช่วงทางตรงช่วงออกจากโค้งเพราะว่ารถมันแรง อย่างที่ควาตาโร่กล่าวไว้นะครับว่าในที่นี่เนี่ยมันต่อให้เร็วในโค้งมันก็ไม่เพียงพอนะครับเพราะว่ามันจะต้องอาศัยการเปิดคันเร่งที่เรียกว่ารอบมันมาทันทีเลยมันถึงจะ เรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับแฟบกล่าวหลังแข่งไว้ประมาณนั้นนะมันก็ใช่ฮะ พอยิ่งไปเจอออกจากโค้งแล้วมันเป็นเนินด้วยอย่างเงี้ยใช่ปะ นะฮะถ้ารถที่มันแรงมันก็จะพุ่งจู๊ดไปเลยอย่างนี้ใช่ปะ แต่ในรถของที่ top speed ไม่ดีพละกำลังรอบต้นรอบกลางไม่ดีเนี่ยก็ถือว่าเหนื่อยว่าลุ้นยากอยู่นะฮะทุกคนอ่ะก็ถือว่านะครับ เป็นการเปิดหัวได้ดีสำหรับ Ducati สำหรับแชมป์โลกอย่างฟรานเชสโกบัญญาย่านะครับกินเต็มไป12นะครับก็ไม่ได้ออกสตาร์ทด้วยเขาเรียกว่าอะไรที่แบบว่าจี๊ดจ๊าดอะไรมากมายนะแต่เหมือนเป็นคนที่คุมเกมตลอด นะฮะแล้วสุดท้ายก็เป็นไปตามนั้นก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทั้ง3คนบนโพเดียมอีกทีแล้วก็9คนนะครับที่ได้คะแนนไปนะฮะส่วนในคืนนี้ก็ค่อยมาลุ้นกันต่อไปเวลาประมาณ2ทุ่มแต่ก็ลุ้นส่วนของรุ่นเล็กกันก่อนได้นะครับสำหรับรุ่น Moto3 นะครับมันจะมาประมาณ5โมงเย็นละ5โมงเย็นนะครับแล้วก็ Moto2 ก็ไปให้กำลังใจน้องก้องสมเกียรติจันทรานะครับออกสตาร์ทคันที่13มั้งฮะก็เวลาประมาณ6โมงกว่าๆเอาง่ายๆนะฮะว่าทำตัวให้ว่างให้ฟรีไว้ตั้งแต่สัก5โมงหรือว่าก่อน5โมงนี้นี่ก็ได้ฮะวันนี้คงไม่ได้ไปไหนกันหรอกมั้งใช่ไหม หรือต่อให้ไปทำงานทำการก็คงจะเลิกไปแล้วล่ะคงจะเลิกงานไปแล้วตอนนั้นก็ มา standby รอที่หน้าจอได้นะครับ PPTV HD 36เขาอาจจะถ่ายตั้งแต่ Moto2 เป็นต้นไปหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะฮะ ถ้าอยากดูรุ่นเล็กก็ไปสปอร์ตทีวี2หรือไม่ก็ BT Sport 2กันไปเลยนะครับทุกคนประเด็นต่างๆนะครับก็คงจะซอยเป็นงานเขียนออกมาถ้าผมจะมีเวลานะฮะไม่รู้ว่าผมจะว่างหรือเปล่าเนี่ยผมอาจจะต้องไปดูเรื่องของต้นไม้นะครับเอาต้นไม้มาลงเพิ่มนะฮะก็ถือว่างานวัดตัวเหลือเกินในช่วงนี้แล้วผมก็มารันคลิปทุกคลิปเนี่ยทุกวันเลยเพื่อนๆคิดดูแล้วฮะว่า สมองผมต้องถูกใช้พลังเยอะขนาดไหนอย่างไรกันบ้างนะนี่ก็ร้อนจัดนะครับตอนนี้อาจจะยังไม่ร้อนเท่าไหร่เพราะว่าผมอยู่ตรงนี้มัน ลมมันพัดอยู่เพราะว่ามันเป็นพื้นที่กว้าง ประมาณ10 โมงเนี้ยอาจจะไม่ได้ร้อนจัดแต่ถ้าประมาณบ่าย 2เนี่ย ตรงนี้จะถูกปกคลุมไปด้วยแดดนะฮะอุณหภูมิจะพุ่งไปประมาณ 37-38 องศาเลยดังนั้นก็เป็นห่วงเป็นใยเพื่อนๆทุกคนนะครับในวันหยุดแบบนี้ก็อย่าประมาทกับอาการ heat stroke อาการร่างกายเนี่ยแบบรับความร้อนติดต่อกันนานเกินไปเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสช็อกโอกาสอะไรได้นะครับดื่มน้ำให้เยอะๆแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอาจจะมีคลิปที่แทรกเข้ามานะครับผมไม่แน่ใจว่าระหว่างวันนี่แหละก่อนที่จะถึงเย็นนี้มันจะต้องมี1คลิปแหละฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับรวมทั้งงานเขียนของผมนะครับที่จะแปะลิงก์แปะอะไรไว้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันในคืนนี้กันต่อสวัสดีครับ